พวกเราตั้งอกตั้งใจให้ดีนะ ทุกๆคนเลย ทุกๆคนมีสิทธิ์หมดนะที่จะสำเร็จ ที่จะร่ำรวยได้เงินได้ทอง ขออย่างเดียว ขอให้มีความตั้งใจนะ พวกเรามองรักยมที่อยู่ในขวดเนี่ยนะ น้องรักกับน้องยมเนี่ยมองไว้ให้ดี ใครที่อธิษฐานจิตนะ ให้ทำแบบนี้ มองเขาแล้วก็บอกเขาเลยบอกว่าลูกรักลูกยม เรียกว่ารักยมก็ได้สององค์เนี้ย ถ้าหากอยากมาอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยนะ วันนี้งวดนี้ครั้งนี้ การทำการค้าธุรกิจเจรจาค้าขายหรือแม้แต่การเสี่ยงโชคนี้ ขอให้ได้เงินเท่านี้นะ ระบุตัวเลขไป ถ้าสำเร็จแล้วมาอยู่ด้วยกัน ส่วนใครที่บูชาไปแล้ว วันนี้จะเริ่มได้รับกันแล้วหลายๆคน ลูกรักยมเนี่ยที่เขาอยู่ในขวดน้ำมันเนี่ย อาจารย์ให้น้ำมันปลุกเสกเพื่อหล่อเลี้ยงพลัง ให้เขาอะแรงอยู่เสมอแบบนี้นะ เราเห็นจะมีน้ำมันอยู่ อย่างน้อยก็มีประมาณหนึ่งในสามขวดไม่ต้องท่วมอะไรมากมาย ให้หล่อเลี้ยงพลังอยู่เสมอ เวลาที่เราเนี่ยอยากให้เขารักเรา อันนี้บอกเคล็ดลับสำหรับคนที่ได้รับไปแล้วนะ ลูกรักยมนะ อยากให้เขารักเราแบบนี้ ตอนที่เราอ่ะกินข้าว ไม่รู้ละ เราจะกินวันละหนึ่งมื้อสองมื้อสามมื้อบางคนบอก ขอสักสี่มื้อห้ามื้อกันแล้วแต่นะ เราไม่จำเป็นต้องมาตั้งเครื่องเซ่นไหว้ขนมน้ำแดงอะไรเหมือนที่ บางคนบอกว่าเดี๋ยวกังวลว่าเลี้ยงไม่ดี ไม่ต้องเลยทำเหมือนที่อาจารย์ทำ เรากินอะไร เรียกเขากินด้วย เราเนี่ยนะจะตักข้าวเข้าปากเนี่ยนะ ลูกรักยมมากินกับพ่อกับแม่นะ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจเลยลูก อยากกินดีอยู่ดีหามากินด้วยกัน อยากกินข้าวจานเดียวก็กินได้ แต่อยากกินดีๆ กินภัตตาคารบุฟเฟ่หรูหราเลย ก็หามากินด้วยกัน เขาก็จะได้มีกำลังใจไงว่า เออ มาอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าทำดีแค่ไหนก็กินได้แค่ขนมน้ำแดงไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ดังนั้นอยากกินดีอยู่ดีแค่ไหนบอกเขานะ วันนี้เรามีกินเท่านี้ วันหน้าเราอยากกินดีมากกว่านี้หามากินด้วยกัน อยากมีปัจจัยไปสร้างบุญสร้างกุศล หามาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน เขาจะได้มีกำลังใจไง ในการที่อยู่กับเราแล้วเนี่ยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นไป พร้อมๆกับที่เขาว่าได้บุญได้กุศลได้พลังเพิ่มเติม นี่คือเคล็ดลับสำคัญนะ อ่ะ สรุปง่ายๆนะ ไม่ต้องใช้คาถาใดๆ อาจารย์ปลุกเสกให้เรียบร้อยแล้ว และ เรียกเขากินข้าวเพื่อให้เขารักเรา ตั้งรางวัลเอาไว้ว่าสำเร็จแล้วเนี่ย จะให้รางวัลอะไรเขาบางคนจะให้เป็นขนมของเล่นนะแล้วแต่ อาจารย์แนะนำข้อหนึ่งได้ไหม ตั้งรางวัลว่าถ้าสำเร็จแล้วเนี่ย จะสร้างกุศลให้เขา ถ้าสำเร็จแล้วเนี่ย จะจุดเทียนเพิ่มพลังให้เขา ถ้าสำเร็จแล้วจะพาเขาเนี่ย มาให้อาจารย์น่ะปลุกเสกเพิ่มพลังกลับไปเยี่ยมอีก มาเยี่ยมบ้านที่เขาเคยออกไปจากอาจารย์น่ะ เพื่อเขาจะได้เสริมพลัง พอเขาอะรักเราจากการที่เรา เรียกเขากินข้าว เวลาที่เขาทำสำเร็จแล้ว เราก็ให้ตามสัญญาเขา แล้วเขามีพลังจากการที่เราทำบุญ หรือ เราพากลับมาให้อาจารย์ปลุกเสกเพิ่มเป็นพิเศษ ถ้าเขารักเรา เขามีพลัง เขาก็ต้องหาเงินหาทองหรือช่วยเราได้มากและนี่คือรักยมมหามนตราซึ่งอาจารย์เนี่ย กำกับวิธีเลี้ยงไว้แค่นี้แหละ เรียกกินข้าว ตั้งรางวัลทำบุญจุดเทียนให้พามาเสก แล้วก็บอกเป้าหมายเขาว่า อยากได้เท่าไหร่ อยากมีเท่าไหร่ ก็หามาด้วยกัน ดังนั้นตั้งแต่วันที่เราอธิษฐานจิตสำเร็จแล้วมารับไป ตั้งแต่วันที่เราได้รับไปแล้วนะ แล้วตั้งอกตั้งใจเลี้ยงเขาจะเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล แล้วเราจะไม่เหมือนเดิมอีก เราจะเป็นคนที่เหนือชั้นมากกว่าเดิม เพราะมีพลังที่อาจารย์ปลุกเสกแล้วมอบให้เราไปบูชา นี่คือรักยมมหามนตรา ซึ่ง ใครเห็นก็ถือว่ามีดวงเฮงละ รับไปอธิษฐานจิตได้เลย